ตึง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 
นี่นุชนี่เป็นน้องสาว ของหนูแดงนะครับน้องสาวสุดที่รักของหนูแดง อันนี้ของเป็นคุณแม่นะครับ
<laughs>
คุณแม่เนี่ยเอ่อตอนนี้เกือบร้อยแล้วนะ เกือบร้อยแล้วโอ้โห แต่ยังเต้นยังเต้นแทบได้เลยนะครับเนี่ยคุณแม่เนี่ย โอ้โหเหลือเกินแข็งแรง
ใจ ดวงดาวเมื่อเปล่าแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใครใครมองหารักกันทำไม บางคราพาใจให้เศร้ามอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป คือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป ลำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน ไม่ใช่ดวงดาวเมื่อเปล่าแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม ลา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  ลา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  รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป บำรุงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน เราพาใจ ข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้เราอย่างคับคั่งนะคะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ วันอังคารที่ สิบสอง เมษายน ก่อนถึงสงกรานต์นะคะ เราก็จะมาพบกันที่นี่อีกนะคะ ต้องขอขอบคุณนักร้องทุกท่านคุณสมบัติเมธานีค่ะ คุณ สายอรุณสำราญผลคุณชัชวาลชูสกุลค่ะ
แสงอรุณ
ค่ะ อ๋อสิบสองคลินิกปิดนะคะ ก็ไปพบกันอีกทีก็เมษาพฤษภาเลยค่ะนะคะ คลินิกปิดนะคะ เพื่อจะต้อนรับสงกรานต์นะคะ เราก็จะพบกันใหม่ต้องขอขอบคุณคุณชัชวาลคุณกัญชลิกาสิมะเสถียรนะคะ คุณสมาสวยสดกลับไปแล้ว คุณชรัมเทพชัย คุณอุมาพรบัวพึ่งค่ะค่ะ
อุมาพรไม่ได้มาค่ะ
ขอขอขอบขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้องขอประทานโทษหากเสียงของเราไปรบกวนในบางแผนกบ้างกรุณาเตือนกันนะคะ
มาเหรอ
ขอบพระคุณค่ะ พบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดือนพฤษภานะคะ เมษาไม่เจอกันนะคะ